สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบเจอกับเอมมี่พยนต์แล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่จะมาอัปเดตอีโคคาร์น่าใช้งานนะคะ1,200 ซีซีนะคะจะเป็นรุ่นไหนไม่ได้เลยนะคะ นอกจากตัว Toyota Yaris 1.2 Entry ปี 2019-2020 รถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดงค่ะ คันนี้นะคะราคาตั้งขายที่เพชรยนต์เรานะคะ 419,000 บาทนะคะที่สำคัญเลยนะคันนี้เลขไมล์ใช้งานไปเพียง 30,000 กว่าโลนะคะบอกเลยว่าเป็นรถบ้านที่ใช้งานน้อยมากๆ ตกวิ่งปีหนึ่งเนี่ยประมาณหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะคะได้รถสภาพสวยเดิมรอบคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกรอไม้จมน้ำแต่งไม่มีแน่นอนค่ะ รับประกันเลยนะคะลงแม็กสวยๆมาแล้วเรียบร้อยนะคันนี้พอชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะเป็นรถสีเทาดำดูแลรักษาง่ายค่ะคันนี้นะคะเดี๋ยวเอมมี่จะพาลูกค้านะคะไปไล่ชมไล่ดูกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้าคันนี้เป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ ขนาดใหญ่สวยงามมากๆนะคะลงตัวสุดเลยสำหรับตัว Toyota Yaris 1.2 Entry ปี 19 คันนี้นะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตนะคะรอบคันเลยนะ สีเดียวกับทางตัวรถคาดสีแดงนะคะคันนี้นะ ชุดแต่งสวยมากๆนะคะมาพร้อมกับล้อแม็ก นะคะล้อแม็ก RE นะคะ ใครที่ชอบสไตล์แบบแต่งซิ่งๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะคันนี้นะแม็กสวยมากๆค่ะ คันนี้นะคะได้ชุดแต่งเป็นสเกิร์ตของ BM Sport นะคะเป็นชุดแต่งนะคะตรงรุ่นเลยของตัว Altis นะไอของตัว Yaris ค่ะขอโทษทีนะคะสวยงามมากๆนะคะเดี๋ยวพาชมด้านในกันนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับด้านในคันนี้นะ Yaris นะสวยงามมากๆเลยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำเดิมโรงงานมี multifunction นะคะสามารถรับสายโทรศัพท์ต่างๆ ทุกอย่างได้เลยผ่านพวงมาลัยนะคะ สวยงามมากๆนะคะเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูกันนะคะ นี่เลยนะ เลขไมล์39,000 โลนะคะ เครื่องเสียงนี่เลย multifunction โอ้โห เพลงเพราะมากๆนะคะ แอร์เย็นสบายนะคะ แอร์เย็นสบายมากๆนะคะ เพลงเพราะแอร์เย็นนะคะ เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น FM นะคะ AUX นะคะใส่แผ่น CD ได้นะคะ สวยงามมากๆค่ะคันนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ แอร์เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดค่ะ นะคะเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ เดิมโรงงานหมดเลย สวยงามมากๆนะคะสำหรับยาริสคันนี้นะคะ ใครที่อยากได้รถอีโคคาร์นะคะผ่อนสบายๆประหยัดน้ำมันนะคะวิ่งในกรุงเทพต่างจังหวัดก็ได้หมดเลยนะ ติดต่อเอมมี่ได้เลยนะเพราะว่าคันนี้สวยงามมากๆค่ะ โปรโมชั่นขับฟรี 90 วันตอนนี้ยังใช้ได้อยู่นะคะสำหรับท่านไหนที่อยากได้โปรโมชั่นนี้นะคะรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยจองล็อกสิทธิ์ล็อกโปรได้ก่อนเลยนะคะ นะป้ายทะเบียน9กไก่ทอถุงนะทอทงนะคะ3593 กรุงเทพมหานครค่ะนะฮะ Toyota Yaris 1.2 Entry นะคะเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูสวยงามมากๆนะคะไฟท้ายก็เป็นไฟท้าย LED นะคะสวยงามนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะสำหรับตัว Yaris คันนี้นะคะ มีถาดพลาสติกรองมาให้เรียบร้อยแล้วนะ 419,000 บาทเนี่ยฮะตัว Toyota Yaris 1.2 Entry ปี 19-20 สีเทาดำสภาพสวยๆเดิมๆนะคะ ใครที่ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ สนใจนะคะติดต่อหาเอมี่ได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะ Toyota Yaris 1.2 ปี 19.20 นะคะราคา 419,000 บาท ผ่อนเป็นเดือนละ 7,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ